สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่เมือง Liverpool พี่ๆ Peyton&Charmed จะพาไปดูหอพักที่ชื่อว่า Limelight ค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนที่มี plan จะไปศึกษาต่อที่ University of Liverpool หรือกำลังศึกษาอยู่ พี่ขอแนะนำเลยว่าหอพักนี้เหมาะมากๆ ค่ะ เนื่องจากใช้เวลาไปเรียนเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ โดยหอพักแห่งนี้ก็จะมีห้องหลากหลายประเภทให้น้องๆ ได้เลือกตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ โดยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 149 ปอนด์ต่อสัปดาห์ค่ะ และที่นี่ยังมีพื้นที่ส่วนกลางต่างๆ มากมาย ที่น้องๆ สามารถใช้ได้ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆ ค่ะ น้องๆ คนไหนสนใจจองที่พักสามารถทักหาพี่ๆ แอดมิน Peyton&Charmed ได้เลยนะคะ Peyton&Charmed ให้คำปรึกษาและทำการจองที่พักนักศึกษาให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ